ของพี่
ขึ้นเหรอ
ของพี่ขึ้นเยอะมากพี่
เหรอ
กินไว
เงียบๆดิ
ครับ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกหน่อยเด้
โอ้สุดยอด
เขาดูอะไรพี่ก้าวดูอะไรเหรอ
<laughs>
นี่ทำอย่างนี้ดูอะไรเหรอครับ
นี่ลงใครก่อนเนี่ย
ไม่เล็งเฉยๆขอเล็งเฉยๆยังไม่
เฮ้ยพี่ก้าวก่อนพี่ก้าวไกลกับผม
อ๋อเหรออ๋อเหรอโอเคโอเคผมไกลกว่าครับผมไกลกว่าครับโอเค
เออโอ้มันนั่งเล็งอยู่ได้
<laughs> ผมก็ไม่รู้ โอเอกบีบเราไปแล้ว อะไรนะอะไรนะอะไรชื่อชื่ออะไรนะ
ดูไม่ไม่ใช่มาเล่นเวทตอนนี้
ชื่ออะไรนะ อะไรว่าชื่ออะไรนะที่ที่เล็งๆอย่างเงี้ย
นั่นไอ้แมงมุม
อ่าอ่า
แต่นี่ไอ้
ฮะ
ไอ้
ไอ้แมงขยงอะไรว่าไป
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก็หวนหลังตามแล้ว
โอเค หนู
กรีนนะมันไม่ใช่คาร์วิส
ดูดูดูพัตเตอร์สมัยยี่สิบปีที่แล้ว
เยี่ยม
ไปไหนน่ะ
โอ้โหมาดีกว่าเราอีกอ่ะโอ้ย
โอ้โหมันเลี้ยวเยอะมากเลยหนู
พี่ให้ไปแล้วนะ
เออ
ใช่
แต่ก็เลยให้จบให้จบพี่เราเราแบบเป็นทางการหน่อยพี่ ใช่ไหม
เคยพลาดนะเนี่ยระยะนี้เคยพลาด พี่ชายระวังนะ
อ่า อ่า
ใช้พัตเตอร์
เขาเลิกใช้นะพัตเตอร์แบบนี้
ใช่แบบนี้แล้วมีถ่วงน้ำหนักข้างบนอีกนะโอ้โหสุดยอด
ให้แกคนหนึ่ง
เยี่ยมเลยมานี่พี่อย่างนี้ต้องแบบฝรั่งถอดหมวก
โอ้เยี่ยม
กอดกันเออกอดกัน
เออ เออ
กอดกัน
เออ
สุดยอดอ่ะ
เดี๋ยวนี้กอดกันเดี๋ยวแคดดี้แคดดี้ดูมานี่เดี๋ยวเฮ้ย
โอ้
ฝรั่งเขามีแบบกอดแคดดี้ด้วยอ๋อ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่เอาไม่ใช่เหรอเขาต้องมีกอดกันด้วย ไม่ใช่เหรอ
ถ้าขอเลิกราข้อหาคือเบื่อหน้าฉันแค่สองสามวันเท่านั้นก็มีแม่นั่นแบบสายฟ้าผ่า พาควงออกงาน present เป็นภรรยาเห็นแล้วขมากอะค่ะอยากหัวเราะเป็นภาษาชิลี
เก่าเหมือนเดิม
พอเห็นข้างหลังชักอยากจะเห็นข้างหน้าแต่พอแม่นั่นหันมาพอเห็นหน้าตาจุกถึงลิ้นปี่
เฮ้ยอะไรนะเฮ้ย
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮฮาบ้ากอล์ฟจริงๆเว้ย
เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นักร้องเขาตีกอล์ฟกันเยอะนะ
เออ
เออ
ก็บอกแล้วไงรายการเนี้ยสนุกจริง
อืม
นี่แล้วเทปพี่อะพี่หายอยากขายดีไหม
ไม่ต้องมาพูดถึง เจ๊งไปละชุดแรกของเองก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
สี่ชุดพี่
แล้วเจ๊งเหมือนกัน
เจ๊ง
มาจากการกำจัดปลวกเสียดายค่าโทรศัพท์เสียดายค่าน้ำยาด้วยสิ ถ้าให้คะแนนห้าสิบเอาไปแค่สี่คราวหน้าถ้าควงอย่างเงี้ยฉันเอาไม้ดัดตีแน่แน่
อุ้ย ไอ้ข้อมือเป็นไรวะ เจ็บจังวันนี้ มันวงสวิงมิเชลวีชัดๆ แม่แม่แม่หยุดแป๊บนึง
ทำไม
แป๊บนึง นู่นดิอะไรใครอะ
ไหน
นี่มันรายการกอล์ฟหรือรายการเพลงกันแน่วะเนี่ย
หน้าตาโคตรโดนเหมือนโดนไม้หน้าสามตีแหมมันช่างยับยุยี่แถวบ้านเรียกว่าขี้เหร่ได้ใจ รับไม่ได้รับไม่ได้โดนตัวของขันนะสวยกว่าฉันสวยกว่าฉันสักหน่อยก็ไม่ได้ ขอ complain ขอ complain นิดนึงได้ไหมคนต่อไปอย่าเลือกแบบนี้ขี้เกียจโทรหารับกำจัดปลวกมาจากการกำจัดปลวกเสียดายค่าโทรศัพท์เสียดายค่าน้ำยาด้วยสิ ถ้าให้คะแนนห้าสิบเอาไปแค่สี่คราวหน้าถ้าควงอย่างเงี้ยฉันเอาไม้ดัดตีแน่แน่ ขี้เกียจโทรหารับกำจัดปลวกมาจากการกำจัดปลวกเสียดายค่าโทรศัพท์เสียดายค่าน้ำยาด้วยสิ ถ้าให้คะแนนห้าสิบเอาไปแค่สี่คราวหน้าถ้าควงอย่างเงี้ยฉันเอาไม้ดัดตีขี้เกียจโทรหารับกำจัดปลวกมาจากการกำจัดปลวกเสียดายค่าโทรศัพท์เสียดายค่าน้ำยาด้วยสิ ถ้าให้คะแนนห้าสิบเอาไปแค่สี่คราวหน้าถ้าควงอย่างเงี้ย ฉันเอาไม้ดัดตีแน่แน่
โอ้ นั่นเขาชื่อปุ๋ยเขาเป็นนักร้องอาชีพแต่เขาเป็นนักกอล์ฟสมัครเล่น อืม ไม่รู้จักเหรอ อืมเห็นหน้าตื่นเต้นเลยอืม
ไปไว้ไปไป ไปหนู
ฝากด้วยนะคะคุณผู้ชมปุ๋ยรุ่งทิวาค่ะกับซิงเกิลที่ร้องไปวันนี้นะคะในรายการเฮฮาบ้ากอล์ฟก็คือชื่อเพลงปลวกแต่ว่าปุ๋ยยังมีอีกหนึ่งซิงเกิลนะคะ เพิ่งจะออกไปได้เมื่อเร็วๆนี้เองนะคะชื่อเพลงว่าอยากมีผัวนะคะ แรงพูดเลยแต่ไปฟังนะคะไม่แรงแบบนั้นฟังกันเลยนะคะฝากด้วยสำหรับเพลงของปุ๋ยรุ่งทิวาแล้วโอกาสหน้าหวังว่าได้เจอกันอีกนะคะสวัสดีค่ะ
ก็รายการนี้เขาอยากทำรายการกอล์ฟที่มันเป็นแบบง่ายๆสบายๆเฮฮาไม่งั้นเขาจะเรียกวาไรตี้ซีรีส์ comedy กอล์ฟเหรอแม่ สนุกสนาน
เข้าใจแล้วแม่ครับ
ฮะ
เรามาตีกับใครเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ว่าไงล่ะน้อง
สวัสดีพี่กอบสุข
สวัสดีค่ะน้องปุ๋ย
เมื่อกี้เห็นหนูร้องเพลงอยู่ใช่ไหม
นี่พี่ก็ว่าใครนะร้องเพลงเพราะจัง
ขอบคุณค่ะเพลงหนูเองเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดชื่อเพลงปลวก
อ๋อปุ๋ยปลวก
นั่นแหละค่ะปุ๋ยปลวก <laughs> ว่าแต่ว่าวันนี้พี่กอบสุขกับพี่บอยพร้อมหรือยังคะ
พร้อมอะไรอ่ะ
พร้อมตีกอล์ฟไง
โอ้ยพร้อมนานแล้ว
พร้อมนานแล้วงั้นเดี๋ยวเรามา tee off กันเลยเราตีกันเลยเนาะ
ได้
โอเค
อืมเป็นไงบอย อืมดูแม่
ขอดูหน่อยสิ
ดูนะ โอ้โห เห็นไหมล่ะสุดยอดอ่ะ เฮ้ยเอาให้ได้ไกลเท่าแม่นะบอย
ดูแล้วจำจำมันนำไปใช้
ต้องเอาให้ไกลหน่อย โอ้โห
ไงล่ะไงล่ะ อ่า
โอ้โห โอ้โห
สวยงาม สวยป่ะคะ จะพัดลงไหมอะคะ
นั่น
ว้าวมีขวดด้วย โอเค สุดยอด
ขอลองบ้างเถอะ ลูกฟงลูกฟุกขอหน่อย
สุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอด
สวัสดีพี่สุสวัสดีครับพี่เล็ก
สวัสดี
พี่เล็ก
ไม่ใช่
เฮ้ย
บอย
อ๋อนี่บอยเหรอโอ้คิดว่าพี่เล็ก
สามีสามีมาจะมาเรียกอยู่แถวนี้เลยนะ
เหมือนเลยอ่ะ
พี่ว่าพี่พาลูกมาแล้วเชียว
ไม่ว่าพี่เล็ก
ก็มาออกรอบแล้วพี่สุ
นี่ก็ชวนมานี่
ไอ้ ไม่อยากจะรู้พี่สุเล่นกอล์ฟด้วยเหรอ
เออมันก็ต้องเล่นหน่อยสิกอล์ฟมันออกกำลังกายใช่ไหมมันออกกำลังกายแล้วก็เพิ่งรู้ด้วยว่ากอล์ฟเนี่ยมันดีอย่างนี้เอง
นั่นไงพี่สุเล่นกอล์ฟมันดีอย่างนี้นี่เองแต่ว่าเรื่องหน้าเนี่ยขอผมเล่นนะครับ ละครนะครับ ขอผมเล่นละครนะครับ
ตาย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 ถ้าขอกันขนาดนี้หนูขอด้วยคนแล้วกันนะคะ
พี่ขอน้องมั่งนะว่าอย่ามาเล่นกับพี่เลย
ทำไมพี่ เอาเถอะเอาเถอะนะพี่นะ
เอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตนะคะตอนนี้ขออนุญาตเป็นพิธีกรเฉพาะกิจเพราะว่าเวลาของเราหมดลงแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะคะคุณผู้ชมค่ะเราพบกับความสนุกแบบนี้ได้เป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะคะเวลา เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่งทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด กับรายการกอล์ฟที่หลากหลายสไตล์แบบนี้ค่ะ
ที่เรียกชื่อรายการว่า
เฮฮาบ้ากอล์ฟ
อ้อนอ้อนต่อ
เรื่อง โอ้โหรายการเฮฮาบ้ากอล์ฟมันดีอย่างนี้นี่เองนะครับโอ้โห วันหน้าวันหลังอย่าลืมเชิญผมมาอีกนะครับจะได้วงวงสวิงของแต่ละคนว่ามันเป็นยังไงแต่ที่สำคัญวันนี้ผมได้เล่นละครแล้ว ลูกเมียไม่อดอยากแล้วครับ ดีใจที่สุดในโลกเลย ไม่นึกเลยว่าเอามาออกรายการนี้แล้วจะได้งาน ขอบคุณนะครับ
รายการอะไรเนี่ยผมไม่ค่อยพอใจนะ ชวนผมมา รายการบ้าชัดๆแต่ก็มันดีชอบ <laughs> ได้เจอพี่ชัยได้เจอพี่เอกได้เจอพี่กอบสุขขอบคุณครับพี่กอบสุขผมเป็นคนหนึ่งครับที่จะขอเล่นกับพี่ด้วยแต่เรื่องที่ที่ผมจัดการให้ครับอยู่ป่ะเนี่ย ขอบคุณครับพี่รายการนี้สนุกมากบ้าบ้า
ครับขอบคุณมากนะครับกับรายการเฮฮาบ้ากอล์ฟนะครับวันนี้ ผมปกติก็บ้ากอล์ฟอยู่แล้วนะฮะแต่วันนี้เจอคนบ้าๆพอกันนะครับทั้งพี่ก้าวและก็ทั้งพี่วีรชัยนะครับขอบคุณนะครับสำหรับรายการนี้นะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับทุกวันอาทิตย์นะฮะ กับเฮฮาบ้ากอล์ฟครับ
มั่นใจปะเนี่ยไหนบอกหมูไง ทำไมหมูตีเลยเราไปตั้งห้าสิบหลา